เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดล จัดงานเปิดตัวแคมเปญนะคะมือแห่งการให้ เพื่อระดมทุนสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ พร้อมเชิญชวนคนไทยนะคะใส่ใจดูแลกันสร้างสรรค์สังคมผู้สูงวัย เพื่อคนทุกวัยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นำโดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล รวมด้วยคุณสุจิตาเพ็งอุ่นนะคะจากบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดในเครือเซ็นทรัลรีเทลและคุณฐานพลนะคะผู้จัดการทั่วไปด้านการประสานสิทธิประโยชน์ลูกค้าบริษัททรูดิจิทัลกรุ๊ปจำกัด นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีการเสวนาถึงการจัดทำแคมเปญมือแห่งการให้ถึงที่มาที่ไปแล้วก็ความสำคัญของการทำแคมเปญดังกล่าวพร้อมด้วยกิจกรรม Guest Talk นะคะในการแชร์มุมมองการอยู่ร่วมกันของคนต่างวัยจากเจ้าของเพจมนุษย์ต่างวัยและเพจ Mom and Me Story ร่วมด้วยคุณไบร์ทพิชยาทันนะคะบนเวทีภายในงานนี้อีกด้วย
ผมคิดว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์
ทัศนคติที่มีต่อวัย เพราะว่าเราจะเห็นนะครับว่าเรื่องสังคมผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเราพูดถึงกันเรื่อง
ที่ สามฝ่ายมาร่วมกันทำงาน
ความป่วยไข้ความแก่จริงๆผู้แค่ผู้สูงวัยแค่จำนวนเดียวเท่านั้น
ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายวิชาการก็คือตัวศิริราชเอง
แต่ยังมีผู้สูงวัยที่เราบอกว่าแบ่งเป็น 3 กลุ่มก็คือ
ซึ่งเรามีศาสตร์เรามีความรู้ที่สำคัญเรามีความตั้งใจ
คนที่ติดเตียงติดบ้านติดสังคม
ที่อยากจะช่วยดูแลผู้สูงอายุโดยเอาวิชาการของเราที่เป็นจุดเด่นเข้ามาลง
และยังมีอีกหลายกลุ่มนะครับที่น่าจะเป็นกำลังสำคัญของใช้ชีวิตได้
เรามีหน่วยงานอีก 2 หน่วยงานซึ่งเป้าหมายเดียวกันทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
รวมถึงยังมีคนที่อยู่ใน Gen X ใน Gen X นะที่กำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราคุยเรื่องสังคมผู้สูงวัยเราจะไม่ได้คุยเฉพาะเรื่องผู้สูงวัยเราจะคุยคนที่กำลังก้าวไปอยู่
หน่วยงานหนึ่งที่จะช่วยจัดหาทุนทรัพย์ ให้เราสามารถดำเนินการในสิ่งที่เราอยากจะทำ คือทางเครือเซ็นทรัล
คนที่อยู่รอบๆนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เครือเซ็นทรัลช่วยเรามาอย่างต่อเนื่องมาหลายๆโครงการแล้ว
อันนี้เลยเป็นที่มาของเพจมนุษย์ต่างวัย ครับที่เราจะคุยกันเรื่องทัศนคติช่องว่างระหว่างวัย
แล้วเรามีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นไปได้จริง
age gap เราจะทำให้เห็นว่ามันมีผู้สูงวัยจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ยัง active พอ active เสร็จใช่ไหมครับคนที่ยังไม่แก่แบบเราเนี่ยก็จะมองเห็นว่า
นอกจากจะหารายได้เติมให้กับเราแล้วผมเชื่อว่า ทักษะความสามารถในเรื่องเทคโนโลยีการสื่อสารจะช่วยทำให้การทำงานตรงนี้เกิดขึ้นได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ถ้าฉันแก่ไปนะฉันอาจจะแก่แบบนี้นะครับแต่ก็ต้องแข็งแรงแบบนี้
เพราะในระบบการดูแลผู้สูงอายุเราต้องเชื่อมโยงระหว่างโรงพยาบาล
ในขณะเดียวกันคนที่ดูแลพ่อแม่อยู่นะครับก็อาจจะบอกว่า
กับตัวศูนย์การแพทย์ตรงนี้เหมือนกันคือทาง True
ถ้าเราอยากให้มีคุณพ่อคุณแม่เราก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เราแก่แบบนี้นะ
ซึ่ง ผมคิดว่า มันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่ดี
ในนั้นมันมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องนะครับเช่นเราทำให้เห็นว่า
3 หน่วยงานจับมือกันเพื่อสรรสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น
ผู้สูงวัยกับลูกหลานเนี่ยทำธุรกิจร่วมกันได้
ในสังคมไทยโดยเฉพาะยิ่ง
แล้วบางทีประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
การทำให้มีระบบการดูแลผู้สูงวัย
สามารถเอาเรื่องตรงนั้นมาแชร์กันได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยหัวใจของเรื่องที่เราจะเล่าเนี่ยเราจะเล่าเรื่องทัศนคติผู้สูงวัยว่าควรจะทำยังไงให้สังคม
ที่มี ความสมบูรณ์ในตัวของมันแล้วก็ผมเชื่อว่าจะเป็นตัวอย่าง ให้กลุ่มประเทศอาเซียนต่อไปในอนาคตด้วยซ้ำครับ คือศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ unique หมายความมีความเป็นลักษณะเฉพาะตัวของมันเอง
เยอะแยะเลยนะครับจริงๆมีเรื่องหนึ่งครับ
เพราะผมเข้าใจว่านี่จะเป็นศูนย์แรกเลย
เล่าอันนี้เป็นกรณีศึกษาสำห
ที่เราจะสร้างผลิตคน
รับคนที่กำลังมองหา
จะทำอะไรในประเทศจะทำอะไรให้ยั่งยืนถ้าไม่มีคนที่มีความรู้ความสามารถมันเป็นไปไม่ได้
อาม่านี่ที่บ้านอาม่าแล้วส่วนใหญ่นะครับ
เราใส่เทคโน โลยีอย่างเดียวมันทำไม่ได้หรอก
ก็จะทำกับข้าวให้หลานๆทานทำตั้งแต่เด็กจนกระทั่งวันหนึ่งหลานเริ่มโตเข้ามหาวิทยาลัย
สำคัญคือต้องสร้างคน คนที่มีความสามารถและมีให้เพียงพองั้นศูนย์นี้จะทำหน้าที่ตรงนั้น
อาม่าก็ไม่รู้จะดูแลอะไรเพราะว่าหลานอยู่มหาลัยอาม่าก็เริ่มอยู่บ้านแทบวัน
เราจะสร้างคนกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งให้กับทั้งประเทศเพื่อช่วยกันดูแลผู้สูงวัย
ดูทีวีทั้งวันครับจนกระทั่งวันหนึ่งหลานเรียนทางด้านคอมพิวเตอร์เรียนเสร็จรู้สึกว่าเอ๊ะ
ศูนย์นี้จะเอาเรื่องวิชาการในฐานะนักวิชาการ จะเอาเรื่องวิจัยเข้ามาเพื่อวางรูปแบบ
ทำไมไม่เอาความสามารถของอาม่ามาผสมกับคอมพิวเตอร์ของตัวเอง
การบริหารการดูแลผู้สูงวัยให้ดีที่สุดให้กับประเทศ
พัฒนากลายเป็นธุรกิจข้าวกล่องอาม่า
และเพื่อความยั่งยืนด้วย
โอ้รายได้ดีมากเลยครับวันหนึ่งขายประมาณสัก 2-3 พัน
แล้วก็ศูนย์นี้ยังเป็นศูนย์ที่ดูแลระดับกลางเพื่อให้คนสูงวัยที่เจ็บไข้ได้ป่วย
แล้วก็คลิปนี้คนดูประมาณสัก
เมื่อกลับบ้านแล้วไม่จำเป็นต้องเจ็บไม่ควรจะเกิดการเจ็บป่วยอีก
5 ล้าน6 ล้านวิวเลยนะครับผมเข้าใจว่ามันจะเป็นโมเดล
และกลับเข้ามาโรงพยาบาล นอกจากนี้ศูนย์นี้ยังมีผมใช้คำว่า 3บวก
ที่ทำให้คนดูรู้สึกให้คนรู้สึกได้ว่าจริงๆถ้าคุณสามารถมองเห็นความสามารถศักยภาพของคนต่างวัยได้
ตัวบวกตัวหนึ่งคือศูนย์นี้จะทำหน้าที่ เชื่อมสร้างสายใยแห่งครอบครัวให้เข้มแข็งมากขึ้นซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าประเทศไทยมีความจำเป็น
แล้วมาเจอกันพอมาเจอกันได้เนี่ยมันจะสามารถ พัฒนาศักยภาพอะไรหลายๆอย่าง
ก็
เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัทนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เข้าร่วมสนับสนุนโครงการต่างๆของทางศิริราชเนี่ยมาหลายโครงการนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าผู้สูงอายุทำอะไรได้อีกมากมายแล้ว ปรากฏพื้นที่ที่เราเห็นออกไปหน้าสื่อบ่อยๆเราจะทำให้เราเกิดมีจินตนา
แล้วก็โครงการนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราแล้วก็ลูกค้าของเราเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วม
มีไอดอลได้ว่า อ๋อเราต้องดูแลสุขภาพขนาดไหนต้องดูแลเรื่องการเงินขนาดไหนเราถึงจะเป็นแบบนั้นได้
แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะประชาชนทั่วไปด้วยค่ะถ้ามีโอกาส
จริงอันนี้เห็นด้วยนะคะกลับมา
ครับ
เนี่ยก็สามารถไปหยอดกล่องบริจาคได้นะคะที่ Tops Market นะคะ Central Food Hall Super Store Top Daily แล้วก็
ที่อาโยกับน้องขวัญบ้างดีกว่านะคะเห็นบอกว่ามีเพจ Mom and Me Story อันนี้ก็ต้องถามก่อนว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของเพจนี้
Family Mart ได้เลยค่ะ
ครับต้องเรียนว่าโครงการนี้เป็นโครงการสำคัญมากนะครับก็เป้าหมายหลักองค์กรเราอยู่แล้วนะครับคือการเติมเต็มชีวิตให้ทุกๆคนมีความสุขทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเราทำมาหลายอย่างแล้วแม้กระทั่งล่าสุด
เลย
5G ก็เอา 5G เข้ามาช่วยพัฒนาเทคโนโลยีนะครับทำให้ผ่าตัดได้แม้ว่าจะอยู่คนละที่ก็ตามนะครับวันนี้โครงการนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ได้เรียนไว้เป็นการสร้างคนเพื่อให้ไปปูพื้นฐานที่ดีเพื่อดูแลคนสูงอายุในประเทศไทยนะครับโอกาสนี้ True ก็เข้ามาร่วมมือนะครับเราอยากเป็นกระบอกเสียงสำคัญนะครับใช้ช่องทางสื่อสารของเครือทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น SMS ช่องโทรทัศน์ของเรา True for You TNN True Vision นะครับ แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของเราที่มีคนเข้ามากว่าเป็นล้านๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ทุกช่องทางเราจะเอาไปโปรโมทเพื่อให้ทุกคนมาช่วยกันสร้างลงทุนและ สร้างศูนย์นี้ให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับและที่สำคัญทุกคนเนี่ยสามารถกดแอปพลิเคชัน True ID นะครับ แลกคะแนน True Point นะครับเพื่อเอาไปช่วยกันร่วมสร้างตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับผม
หากเรานึกย้อนหลัง วันที่เราเด็กๆเรามีผู้สูงวัยจำนวนหนึ่ง
ถามคุณแม่ว่าสนุกยังไง
อย่างน้อยผู้สูงวัย 2ท่านที่ทำให้เราเติบโตมาจนถึงณวันนี้
อาจไม่ว่าจะไปไหนทุกคนรู้จักอยู่แล้วแต่พอมามีเพจ
ผู้สูงวัย2 ท่านอาจจะไม่อยู่กับเราแล้ว
ชีวิตเปลี่ยนไหมคะ
แต่ขณะเดียวกันในวันนี้ในอีกหลายๆครอบครัว ที่ยังมีผู้สูงวัยอยู่ที่บ้านผมคิดว่าน่าถึงเวลาที่พวกเราเพิ่มผมเป็นผู้สูงวัยไปแล้วแต่หลายท่านที่ยังไม่เป็นผู้สูงวัยนี่เป็นการตอบแทนพระคุณของท่านที่ดีที่สุด ทำให้ท่านมีคุณภาพชีวิตช่วงที่เหลือของท่านให้ท่านมีชีวิตที่มีความสุขและที่สำคัญถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยมือเท้าของเราเองสำหรับคนที่ยังไม่สูงวัยเพราะว่าเนี่ยเป็นความสุขที่คนสูงวัยเขาอยากได้ เราทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นได้เถอะสังคมไทยเป็นสังคมของครอบครัว
ก็มันเป็นการเพิ่มสานสัมพันธ์ภายในครอบครัวแม่ลูกด้วยนะ
เรามีอย่างนี้มานานแล้ว มันอาจจะเริ่มอ่อนตัวไปบ้างแต่ถ้าเราช่วยกันคนสูงวัยจะได้ความสุขและผมคิดว่า ลูกหลานที่กตัญญูกตเวทีที่ดีที่สุดทำให้คนเหล่านั้นมีความสุข ผมเชื่อว่าคนไทยเราเป็นแบบนั้น เรากลับมาทำในสิ่งที่เราคุ้นเคยในอดีตทำให้มันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติต้นแบบการดูแลผู้สูงอายุเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่ศิริราชมูลนิธิตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น 1 โรงพยาบาลศิริราช หรือจะบริจาคผ่านทางธนาคารนะคะชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิในวงเล็บศิริราชเพื่อผู้สูงวัยธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยได้เลยนะคะ